ว่า พาน้องวินเนอร์มาตากแดดกินข้าวปั้นข้าวจี้ว่าเด้อ บอกป้าลุงแน่ หนาวเด้ป้าลุงเอ้ยสาบ่ค่อยมีแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมืดๆครึมๆเนาะแต่ว่าสวยแล้วพี่น้องเอ้ยยังมืดอยู่เนาะ ผู้บ่เห็นฮอดตะเว้นพี่น้องเอ้ย เอ้
<laughs>
พี่น้องเอ้ยปิ้งข้าวจี้ทางนี้ก็ได้
เออ จูพื้นจูไพ่ก่อนให้หลาน
ปิ้งข้าวจี้นั่งพิงไฟพี่น้องเอ้ย
น่ะ จูไพ่เงินป่าเพื่อป่าเทิบป่าเพื่องนี่มันหนาว
โดย แม่ตุ้ยก็อยากกินบ้านข้าวจี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ผู้ดีแซ่บได้ตุ้ยเอ้ยนี่เรื่องไอ้ห้อยนี่พี่น้องเอ้ย พี่ เรื่องไอ้ห้อยปั้นข้าวจี้อ่ะตุ้ยเอา ห่อนเด้อห่อนเด้อ เอามาปิ้งอีก แซ่บบ่แม่ ใส่ ใส่ ว่า อุ้ย อุ้ยหนาวเด้ ว่าเด้อ หนาวเด้ป้าลุงเอ้ยสะ โดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สู่คน โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องนิวคือเก่าเด้อเนาะเปิดภาพมากับพบพ่อกับคนน้อยอีกแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ใช้ลูกกินกับปั้นบ่อันนี้ เอ้ยกินกับปั้นบ่ กินกับปั้นบ่ กินกับปั้นบ่ หนาวบ่ลูกบ่ โดยบึ้ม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 เลย เปิดภาพออกมาก็อยู่พี่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ทงไห้ทงนาลงมาผิงไฟอยู่ลุ่มพี่มื้อนี้เนาะ แม่ตุ้ยจุไฟให้ ลงมาผิงไฟตารางพี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่ ทางปั้นข้าวจี้อยู่ทางนี้ก็ได้ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย พาน้องวินเนอร์เพิ่นมาตากแดดว่า พาน้องวินเนอร์มาตากแดดกินข้าวปั้นข้าวจี้ว่าเด้อ บอกป้าลุงแน่ หนาวเด้ป้าลุงเอ้ยสาบ่ค่อยมีแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมืดๆครึมๆเนาะแต่ว่าสวยแล้วพี่น้องเอ้ยยังมืดอยู่เนาะ ผู้บ่เห็นฮอดตะเว้นพี่น้องเอ้ย ผู้ทงไห้ทงนาเฮาก็บ่มีฮอดแดดมื้อนี้ บรรยากาศพิงไผ่ปิ้งข้าวจี้ว่าน้องวินโดย อันนี้ได้สะบอกป้าลุงนี่ลูก น้องวินเนอร์เพิ่นมา ลิ้นอยู่ลุ่มตากลม <laughs> ตากแดดพี่น้องเอ้ยหนาว อากาศเย็น ผิงไฟสิอุ่นๆแน่เนาะวินเนอร์เนาะ หนาวบ่ลูกบ่ บอกป้าลุงหน่อยลูก
ลูกได้คนนี้นะ เบะอยู่มัน
โดย พี่น้องเอ้ยแม่ตุ้ยก็จุไฟให้แต่เช้าๆผู้แม่ตุ้ยเอ้ย เฮ็ดหยังเด้ทางนี้ก็ได้
ว้าย
เพิ่นจุไฟให้แต่เช้าๆพุ่นพี่น้องเอ้ยอึบอึบ
จูไพ่
หนาวสิแฮงไปบ่เป็นแม่ตุ้ยก็ได้ พี่ปั้นข้าวจี่พี่น้องเอ้ย
นี่
ผู้มือเราย่างโลดทางนี้ก็
ไป <laughs> นี่ย่างที่บ้านพักอีกนี่ เช็ดบ้านพักอีกแล้ว
โดยค้านไปดึกทึกพี่น้องเอ้ยผู้
ย่างอันนี้
ป้าลุงว่าให้ย่างป้าลุงว่า
ย่างอยู่บัดอย่างย่างกันย่าง
โดย
ย่างไปเด็กหน่อยเด็กย่างมันบ่ได้
โดย สบายดีเด
สบายด้
อโดย
ี <laughs>
พี่น้องเอ้ยปิ้งข้าวจี้ทางนี้ก็ได้
จุพื้นจุไผ่ก่อนให้หลาน
ปิ้งข้าวจี้นั่งพิงไฟพี่น้องเอ้ย
น่ะ จุไผ่เงินป่าเพื่อป่าเทิบป่าเพื่องนี่มันหนาว
โดย โดย
อ้าว
โดยเพิ่นจูไฟให้พี่น้องอ้อมหลานน้อยอยู่กองไฟก็ได้ <laughs> เนาะวินเนาะหนาวบ่ลูกบ่
โยหนาว เว้นก็ยังบ่ออกมานี่
ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นอนดิ้นอันนี้ทางนี้ก็ได้ บ่วินเอ้ย
มาเด้อน้องนิวเอ้ย
วินเอ้ยน้องนิวลงมาเด้อลูกน่ะ ลงมาด
นึ่งมันแก้วชุบแล้วบ่ลูก
ิ อะดึงมาดิ โดยว่าน้ำป้าลุงหน่อยลูกสบายดีป้าลุงสะ พ่อกับวินเนอร์คือเก่าเด้
เจ้าหน่อยอัน
อมื้อนี้เด้อสะ โด
<coughs> แล้วน้องเชอกับลงมามันเต็นนี่
ย โดย ขึ้นไปอันบอกเอ้ยเซอร์ลงมาดินพี่เด้อ มาพิงไฟน้ำวินเนอร์พี่เด้อเอ้ยเซอร์สะ ว่า กะเอ๋ <laughs> โดย
มันบ่สุกบ่
โดย ผู้เว้าเลยป้าลุงเอ้ยบุญบุญบุญบ่ลูก่บ่
จุไผ่ใช่แน่จุไผ่ใช่แน
บึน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 อ้อมไว้ก่อนอ้อมไว้ก่อนอ้อมไว้ก่อน อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยหนาวแล้ว4-5 มื้อแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
โอ้ยบ่เห็นฮอดตะวักตะเวน
โดย ใส่วิน
บ่เห็นฮอดตะเวนเป็นหยัง
วินหนาวบ่ลูกบ่ ฮะ วินหนาวบ่กึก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 ห่อไว้ก่อนน้อยๆนี่ก็ห่อไว้ก่อน โดย วิดลงมาพิงพื้นพิงไฟคือว่าอุ่นแน่พี่น้องเอ้ย พอพื้นพอไฟได้ไข่แน่ ลงมาเอาปั้นข้าวจี่แล้วลูก ใส่บอกเอ้ยนิวแน่เอ้ยนิวเอ้ยมากินข้าวจี่น้ำวินเด้อจ้ะวินกินบ่ลูก กินบ่วิน ก้อนหัวนอนๆนี่นะ เฮ้ย เฮ้ย
ใช่นะ ว่าเอาผ้าลงให้แม่แน่สิปอกลาย
เลย พี่ทางเอ้ยนิวเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอกก็น่ายินไหน
แดดออกแล้วสบายดีป้าลุงเลยลูกล่ะ
อ่าเด้อ โดยสบายดีเด้อป้าล
โดุ
ง
ย น่ะแม่ปิ้งข้าวไว้ให้อยู่สะกินข้าวจี้ผู้ละปั้นผู้ละปั้นพี่น้องเลย
มื้อนี้ มื้อนี้ โดยมื้อนี้แม่อินพาลงวินลงมาตากแดดเพราะว่ามันหนาวเลยเนาะ
<laughs> โดยแม่น้องกะอาจ้ะ
เดี๋ยวลงนิวไปเอาผ้าให้
โดยเอาผ้าให้แม่ตุ้ยนะลูกเด้อ
ผ้ากับคนหวายเด้อลูกเด้อ คนหวายในเฮือนน่ะเอามัดหนึงหั่น
ใช่ คนเลย บ่กันนะแดดออกแล้วป้าเด้อไงผู้
เอาผ้า คนเบื่อหั่นน้องนี่
แดดออกแล้วเห็นตะเว้นแล้วบาดนี้เนาะสวยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
8 โมงบ่าย9 โมงเด้ หาก็เห็นตะเว้น
อ่า
เนาะวินเนาะ
เดี๋ยวเรากับบ้านพักนี่ชื่อในพักมาเลย
ใช่เด้อ อันนี้เพิ่นยังบ่เซาอยู่
ก่อน
กำลังสิตกเก็ดพี่น้องเอ้ย ที่หมุดแดงครบมื้อน่ะ หมุดแดงกัดน้องวินเนอร์ ลุงไหนกินไปลุงไหน กินไปกินไป พี่น้องเอ้ย ลงมาดินอยู่ลุ่มพี่มื้อนี้เนาะวินเนาะ
เบิ้งพอเท่าเท่านี้
อุ่นนะพี่น้องเอ้ย กินบ่แม่ แม่ตุ้ยก็อยากกินบ้านข้าวจี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่
<laughs> โอ้ผู้ดีแซ่บเลยตุ้ยเอ้ยนี่เรื่องไอ้ห้อยนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ เรื่องไอ้ห้อยปั้นข้าวจี้อ่ะตุ้ยเอา ห่อนเด้อห่อนเด้อ เอามาปิ้งอีก
ฮะ
แซ่บบ่แม่ พี่น้องเอ้ยแม่ตุ้ยเพิ่งกระปอกไว้ทั้งนี้
ออกไวก็
นาวิน
ออกไวเข็มก้อน
บดพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีแดดแล้วมื้อนี้นาวินเนาะ
น้องนิ้วนะเจ้าไปขอไฟตู้ให้ข่อยเด้อ
สวยๆมาในกะไข่แน่พี่น้องเอ้ย
น้องนิ้วนะเจ้าขี่รถถีบขอไฟตู้ให้ข่อยเด้อเฮือนหน้าตู้กลมเด้อ
ใช่ลูก
หน้าตู้เปก็ได้ดูเลย ขอไฟตู้ไม่ข่อย
มา
บนิวเจ้าท่วงไฟพวกมันว่าไปย่างน่ะ เอาลองนิ้ว เอาจะท่วงไฟพวกมัน ท่วงรถไถไปนะไปย่างนะ
เอาดู
ฮะ
เอาด้วย
ไปทา
เพื่อน
ทาหุ่นยงบ่
น้องนิ้วไปได้นะแม่ลูกละมันเกี่ยวกล้วยไปเลย ไปลูกไว้ ไปลูก ก็กล้วยไม่ตุ้ยหมดแล้วน้องวินเนาะ
โอเคแล้วมิแต่อยากป่นขึ้นป่นกับปลาทูของใคร
มีปลาทูใส่เนาะ
เออ บ่บัดแรกแต่งสิไปตลาดยังซื้อปลาทู
ไว้พี่น้องเอ้ย ไว้พอบุญซื้อมาให้เมื่อวานนี่
อ่าได้เลยอยากต้ม
ทางมีตุ้ยก็อยากกินไว้เพิ่นว่า
แกงไม้
โดยก็เลยซื้อหวายมาให้ ทางพอบุญก็ได้ มาวิน
วาง
เออไม่ใช่ห้อง
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
มาพี่ลุงแหละ
บอกไปตู้ไว้
น้องนิวจ้ะ เอากินได้ลูกอ่ะ ยังนิว เอาหมูแล้ววิน หมูมาแล้วน่ะบ่แล้วหมูน่ะเห็นบ่ เห็นบ่
ไปพาไปเบิ่งหมูปะ
เห็นบ่เอาหมูอ่ะ
พาไปเบิ่งหมูปะ
เฮ้จ้ะญาติ ได้นิ้วจ้ะ ญาติได้นิ้ว เห็นบ่ เห็นบ่ พอบุญกาบ่ได้เอาส่งเสื้อไปซ้ำพุ่นน่ะแม่ตุ้ยเอ้ย เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้คิดว่าสิได้นอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นใช้ได้ส่งเสื้อคาคิงไป
เพิ่นสิหนาวมันง่ายพุ่น
โดย
มีเงินไผซื้อเอานุ่ง
เงินน่ะให้ไป 2,000 นั่นแหละ <laughs> เพิ่นสิได้หยังได้แหละซื้ออยู่ซื้อกินแน่วะ
มีเงินยังว่าซื้อนุ่ง
แล้วก็ซื้ออยู่เพิ่นว่าเพิ่นไปหาซื้อเครื่องอยู่ซื้อเสื้อ มันเป็นตลาดพี่น้องเอ้ยมีตลาดอยู่แบบว่าตลาดอันกลางคืนอิหยังซี้นะอยู่พุ่นน่ะ เพิ่นก็เลยไปหาซื้อเอาเสื้อตัวหนึ่ง
ก็
มาใส่เพิ่นว่าหนาว ยังบ่ได้มาดอกอันทางแม่น้องสมใจเพิ่นก็ 5-6 มื้อผู้ใดแม่เอ้ยพ่อบุญว่า อันเพิ่นให้นอนน่ะ นอนโรงหมอน่ะ
พวกนี้ก็สินอนอยู่หั่นได้
จักฟังเบิ่งว่าบางทีก็มาก่อนแหล้วล่ะว่ะ
มาก็ไปเอาแล้วเฮ้ยว่า
โดย เพิ่นว่ามาก่อนแบบว่าให้เพิ่นอยู่พุ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นก็มีลูกมีหยังเพิ่นนำเด้มีหลานนำเฒ่านำอยู่พี่น้องเอ้ย ทางพ่อบุญกับอันพ่อเอ้ยปิวอาจสิมาก่อน มาวิน มาก่อนบ่วินบ่
มันหนาวมากแต่ก่อนนะลูกหลานมามีเงิน
ลุงคิดฮอด
โดย
มีคำซื้อกิน
หนาวพี่น้องเอ้ย
คือลุงคิดฮอด
อากาศหนาวเนาะวินเนาะ บอกป้าลุงนะลูกล่ะหนาวเด้วป้าลุงเอ้ย
ยามหนาวบัดนี้
โดยสวยแล้วได้พี่น้องเอ้ยสวยแล้วก็ยังบ่มีฮอดแดดอยู่เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
โอ้
มืดอยู่
เว้นบ่ขึ้น
ตะเว็นบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยมันเมฆหลาย
มันอยากมีดมมีดมมาเลย
คุณแม่บัง
ให้วิน ให้บอกป้าลุงนะบอกป้าลุงนี่บอกป้าลุงนะกะบอกป้าลุงนะกว่าวินเนอร์หนาวแล้วป้าลุงเอ้ยค่ะ
วินเดอร์กินฮอดพอบุญ
คือเอาป้าบุญบ่ดอกฮะ
ไปอุ้มเลยมะอุ้มเลย
ฮะ ตกพุ่นได้ลูกหล่ะงายลงพุ่นน่ะ
เออพระน้องเขาอยู่ในพุ่น
วินเนอร์เอ้ย
ไงต้องพุ่นได้
วินเนอร์
ไงต้องพุ่นได้นี่เอ้ย
ไอ้ตุ้ยสิไปหาคุดกระปูมาแกงใช่
เพิ่นปวดพี่น้องเอ้ย
ไปหาคุดกระปูมาแกงใช่ไหม
เพิ่นปวดไปตุ้ยน่ะอยากไปหาขุดกระปูขุดเขียดเพิ่นว่าอยู่ไร่นาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้าอีกแล้วนิ้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
นิ้วเข้าอีกแล้ว ห่านเขากินผักแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ห่านเข้าสวนผักมีตุ้ยหมุนเข้าน้ำแยงก็จักได้ห่านนะแม่เอ้ย บัดไล่บัดบ่จักทางออกพี่น้องเอ้ยใส่ดุบอกป้าลุงนะบอกป้าลุงนะบอกป้าลุงนะกะ
เฮ้
ป้าลุงนะกะ ป้าลุงเอ
อัดกระข้างเด็กกว่าหน่อย
้ยจะคิดฮอดวินเนอร์อยู่บ่
เอาไม้ให้ติงหัน
คิดฮอดวินเนอร์อยู่บ่ป้าลุง เห็นแต่วินเนอร์คุมื้อบ่เบื่อวินเนอร์เด้อ อย่าพาเบื่อวินเนอร์เด้อป้าลุงเอ้ย บอกป้าลุงหน่อยก็ บอกป้าลุงหน่อยกว่า
เอาไม้เต็งไว้แน่
วินเนอร์คิดฮอดป้าลุงเด้อโอ้ยตีกันกว่านี่ ตีกันกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบ่ เฮ้ยบ่วิน อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะฮะ ตึงดึดตึงดึดตึงดึด
แย่งกันนี่ขาดไปเอ้ย
ยิงค่ะบ่โด
โดย แย่งตัวนี้ขาดจังพ่อห่างจังเข่า
ยังสิหว่านอีกอยู่พี่น้องเอ้ยผักกับพอบุญลงซื้อมาอีกเมื่อวานนี่เนาะในผักหอม
อัดมันคักแน่
ถ้าแม่ตุ้ยเพิ่นเฮ็ดอันปอกหวายแล้วก่อน สิไปขุดนานผักให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย หว่านผักหอมอีกไว้ใส่บุญเดือน3เนาะแม่ตุ้ย
เออ
<laughs>
มันจางกับมันเบิดพักใช่เลยเด็
โดยเพราะว่าผักเก่าเฮากะมันแก่แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นดอกแล้ว
เอ้เบิดแล้ว
เป็นดอกแล้วก็เริ่มปลูกใหม่
อืม อืมอืม
น้องตกเลิกเด้อก่อนน้องอีกทีเด้อ
อืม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 
อ่อนทะเลยังบ่แข็งจักเทื่อนี่
อืม
อ่อนทะเล บ่ดอก
เด้อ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 มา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 
เหนียว
ให้เร็ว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 ให้
ใส่เลย ฮะ เอ้ยนี่อุ้มพี่น้องเบิ่งพาน้องหงายลงนี่ได้ด้วย พาน้องตกลงนี่ได้
เออ
อืม
ฮ่าน่าน่าน่า น่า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  ใส่ลูก ใส่
โดยโดยโดย
เหี่ยวเบิดเด้
ตื่นแท้เช้าๆพี่น้องเอ้ย
โดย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 มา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 
เหนื่อย ฮ่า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  อยากนอนแล้วประจักหัน เนาะ
เพิ่นอยากนอนแล้วบาด
พี่น้องเอ้ยทางมินตุ้ยก็ได้
บอกไว้
ปอกวาย เลย วายที่พอวุนซื้อมาเมื่อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยปอกแกงบัดนี้เนาะ
เหี่ยวเบิด
โดยเห็นจุ่ม
เรามีเนี่ยใส่
ว่าอยากว่าแกงวายตลอดพี่น้องเอ้ย ลูกเคยไปรอบไปเหนือรอบนี้ก็เลยซื้อมาฝากไม่เท่า จากอันแม่พ่อแกงบ่
จักแหละ
ใช้จะปอกอันเท่าไรน่ะใช้จะปอก
ทุกอัน นี่น่ะเหี่ยวเบิดเด้
โอ้ยเหี่ยวแท้เนาะ
<laughs>
เพิ่นสิแกงใส่หยังเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
กระปูมาใส่
กระปูมาใส่ ปิ้งข้าวทางนี้ก็ได้ปิ้งไฟ ปิ้งข้าว พาน้องนั่งลงจะดีลูกล่ะ
ออกเบิ่งก่อนมันหลายมือเลยมันเหี่ยวเบิดเลย
โดย
เดี๋ยวเพิ่นน่ะมา
จักว่าลูกชายซื้อมาอีกจักมื้อนี้กะ
จักเพิ่นสิได้หยังเด้อัน
<laughs> ทั้งลุงจันทร์พี่น้องเอ้ยโดยได้เพิ่นสิได้หยังแล้วมาฝากเนาะ
พ่อตาดำเพิ่น จักว่าสิได้หยังมาต้อนแม่มื้อนี้ บ่ได้ชมหมูป่าบ่มาโชว์แม่เนาะ
ปกตินี่ขึ้นเหนือเห็นได้แต่สมหมูป่าติ โดย
ไปถามน้องตาดำก่อนตื่นนอนก่อน
โดย
เลื่อนค่ะ
<laughs> หนาวสิแฮงแม่นอ้าวแล้วเอ้ยซื้อเพิ่น พี่น้องเอ้ย
เออ คือนี่ก็จนเลิกจากเมื่อ
พี่ ทางน้องกับเอื้อยเพิ่นก็ได้ใส่ลูกเอ้ย วินเอ้ย เอ้ยเดือมตาแล้วเดือมตาแล้ว ใส่ลูก วินเอ้ย วินเอ้ยจักเลยพี่น้องเอ้ยห้องซื้อนี่งอกปั๊บเลยแล้วเดี๋ยวนี้
แต่เพิ่นบ่เห็นเลยนะ
บ่วิน ใหญ่เลยกินบ่ข้าวลูกล่ะกินข้าวบ่ลูกฮะ
ช่วยมาช่วยกว่านี้แล้วเข่าใช้
กินบ่ข้าว
กินข้าวบ่
เพื่อเด็ดเด็ดเด็ดจักแล้วเราค่ะ
ลงน้องลงลูกล่ะ
เพิ่นเหลื่อมตา
กินข้าวบ่วินหน่อยเอ้ย เอ้ยเหลื่อมตาบ่นึกว่า
เด้ยเสียเด้ย
เหลื่อมตาบ่ใส่ เฮ้ย เฮ้ยเหลื่อมตาบ่วินเอ้ย
เอื้อยจังขังไห้ผู้ใด
หาบึ้ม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 เลย บึ้มบึ้มบึ้มอยากนอนเลยพี่น้องเอ้ยสีหูสีตาแล้ว
ถ้าเอื้อยขังไห้เพิ่นกับบุยบุยบุย
อยากนอนแล้วบ่ลูก อุ้ย อุ้ยอุ้ยขี้โพดน้อยนี่นะ
แบห้องเลยแบห้องเลย
ฮะตะดุงดวง
ขึ้นเลย
ใส่ อ้าบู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 
หันเด็ดแล้วเด็ดแล้วบัดนี้ เด็ดแล้วเด็ดแล้วเด็ดแล้วอันนี้
อ้าบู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  บ่ลูก ฮะมีแสงแดดแล้วพี่น้องเอ้ยโห ใครแน่เนาะอุ่นๆแน่บาดนี้มีแสงตะเวน
แดดปึ๊กออกมาคือมีแห้งโยกโลด้
ส่องแล วโดย ผู้ตรงไห้ตรงหน้าเฮากับพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าค่ะหุ่นทางนี้ก็แก่ไปแล้วกำลังสิเตรียมปลูกไม้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นผักบัว ผักบัวเฮาก็สิแตกหัวแล้วเนาะแม่ก็เริ่มก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
คอยหดน้ำมันไป
โดยเริ่มก้อยแล้วห่าน
หดน้ำ แหละ
ลักเข้าตลอด เริ่มตาเร็วเริ่มตาเร็วเว้ย เริ่มตาเร็วเริ่มตาเร็ว
เอาคุยคุยคุยเพิ่น
บอก เอ้า
น้อง
เอ้า
เนาะ
เอากลางน้องไว้เนี่ย
เพิ่นก
เอากลางน้องไว้เนี่ยบ่ลูก
เพิ่นอยากเว้านำแม
ตื่นแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
่ โดยเพิ่นอยากเว้านำแม่
อุ้ย อาตุ้ย อาตุ้ย น่าอู้วูวูวู วูวูวู ฮ่า ดูดมือแล้ว ดูดมือแล้วป้าลุงเอ้ยดูดมือแล้ววินเนอร์นี่ บ่ ดูดมือแล้วบ่ลูกหึ
ไปนอนไป
นี่เอ้ยนิวขังให้พี่น้องเอ้ย แดดส่อง บ่ลูก
เจอแดดส่องเซ
แดดส่องน้องแล้วว่ะ เหลื่อมตาแล้วพ่อบุญมาบ่มื้อนี้บ่ พ่อบุญมาบ่โทรหาพ่อบุญเฮาเนาะ พ่อบุญชื่อหยังเด้อมาให้วินเนอร์นี่เนาะ
ถือนมบ่
ชื่อชุดอุ่นมาให้เอ้ยนิวกับวินเนอร์อยู่บ่ จ้ะ บ่ลูก หึ ซื้อชุดอุ่นมาให้เอ้ยนิวกับวินเนอร์อยู่บ่ ฮะ โทรหาป้าป้าเด้อ โทรหาพ่อบุญเนาะ โทรหาพ่อบุญเนาะ บ่ลูก เฮ้ย โทรหาพ่อบุญบ่ลูกบ่ หึ กินหยังนะกินหยังนะ
กินมือ
กินมือบ่เอ๊ะ ก็น้อยๆอยากกินมือแล้ว
กินมือเว่อร์นะ
กินมือเบ้อเบ้อบ่
เพิ่นสีมือกินมือเว่อร์นะ
มาลูก บึ้ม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 
โอเคมาแล้ว
บึ้ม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  เอ้ ใส่แขกดิ ใส่แขกดิ แขกดิ
เพลงวินนะนะ
อุ่นพี่น้องเอ้ยมาตากแดดหน่อยหนึงเนาะมาผู้
เพลงวินนะนะ
ไก่กากับพี่น้องเอ้ย หนาวไก่ก็ได้ตุดๆโยดพอมีเสียงแดดออกมาก็เริ่มออกมาพิงแดดแล้วเนาะสัตว์เลี้ยงเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นคนเมืองยอง
ไก่กา เนอ เฮ้ยนิวกับวินเนอร์ก็ว่าตากแดดแล้ว บ่ลูกเอ้า เอ้า ใช่ ใจ อาจารย์เอ๋ป้าลุงซะ ใจป้าลุงเนี่ย ใจเอ๋ป้าลุงตื่นแต่ดึกๆพี่น้องเอ้ยบุกแม่ บ่
เพิ่นดินการ์ตูน
หนาวก็บ่ได้จักหนาวนะอันนี้เนอะ
เพิ่นดินการ์ตูนอยู่ในเสื้อ
เลยลิ้นการ์ตูนอยู่ในมุ้งพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วก็เปิดไฟให้แล้วก็ลิ้นการ์ตูน มุ้งมีรูปการ์ตูนแล้วก็ลิ้นการ์ตูนแล้วเบิ่ง ใช่เด้อ
เบิ่งการ์ตูนเบิดมื้อ
ใช่
เพิ่นก็บ่ให้เลยเนาะ
ใช่ บ่ให้จ้ะ
อุ้ย อันนี้ก็ดี นี่เพิ่นเห็นรูปเด้นี่นะเพิ่นเห็นรูปเด้นี่
กินมือแล้วพี่น้องอยากข้าวแล้วบ่จักแล้วอันนี้ว่ากินข้าวบ่ลูกบ่
เพิ่นอยากเข้าแล้ว
ให้พ่อบุญซื้อข้าวมาให้บ่ หึ บุ้มบุ้มบ่ โดย หมูแดงครบหูดังยังบ่เซาอยู่น่ะ เลย
เอาเฮ้ยทบเสือ
อยากนอนได้อยากนอนแล้วบัดนี้ป้าลุงเอ้ยจ้ะ
เลยเอานอนบ่
โอเคสะน้อแม่น้องนิวสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด
สิพาเอาน้องวินเนอร์เพิ่นนอนโดยย่านน้องวินเนอร์เพิ่นให้
้ โดย เพิ่นตื่นแต่ดึกๆปุ่นพี่น้องเอ้ยอยากนอนแล้วบัดนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องนิว
โด
และก็ช่องวินเนอร์กับเอ้ยนิว
ยก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งน้องนิวก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดย
ความเจ็บบ่อย่าให้ด้วมไข้บ่ให้ม
โดี ย
สาธุเด้
สาธุ
อ
เนาะอย่าพาเบื่อน้องวินเนอร์กับเอ้ยนิวเด้อสะ เนาะลูกเนาะ ป้าลุงอย่าพาเบื่อวินเนอร์เด้อลูกเด้อ โดยโอเคสนอสำหรับคลิปนี้แมงนิว จบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะสบายดีเด้อนิว
โดยสบายดีเด้อ บ๊ายบาย
โดย สบายดีนะลูกล่ะ
เออหุ่นนะ
สบายดีป้าลุงจ้ะโดยฮะจ้ะปีทางไม่ตุ้ยก็ได้ยังบ่แล้วบ่ไม่
โดยให้เด้อ
ยังอยู่
ตุ้ย โดย
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ <laughs> ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ตกวายยังบ่แล้วนะงุ้มจะทั่วงุ้มจะทั่วอยู่
โดย
บายคุณเฮววายค่ะ
<laughs> โดย